เอ้ยเอ้ยงาม
เฮ้ยสับค่อยเจ้าของอยู่น่ะ ป้าดโถ
เอ้ยเออใส่งามๆพี่น้อง ใส่งามๆ ปลาดุก ย่างปลาก่อนพี่น้องย่างปลาก่อน อู้ปลาคอ สามสี่โตพี่น้อง เยอะเลยว่ะ
ใหญ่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 
วัดงาม
เป็นลาบเนาะ
เออ
ข้าวเหนียวเดี๋ยวปั่นใส่เดี๋ยวนี้
นี่พันนี่เปิด
เลยพี่น้องเลย ทองดังเลย นั่นเถอะทองดัง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ถ่ายคลิปอยู่ นี่ครับพี่น้อง
ตาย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 ว่ะ เอาไว้ ตีจนเมื่อยพี่น้องเอ้ย มือนี่แหละ
การชอบพื้นวัวนี่ไงกูพี่กู เดี๋ยวกล้ากันเลยแต่อากาศเลย สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีมา พบกับทีมงานหาอยู่ วัยรุ่นทำกินพี่น้อง นี่พากันอากาศร้อนๆพากันมากากดางหวานแหคือเก่าพี่น้องไอ้นี่
นี่เด้อพี่น้องนี่หอยหอยหอยพี่น้องหอย
นี่นี่ฟันใหญ่ ฟันใหญ่พามาอีกแล้ว นี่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  มื้อนี้กักบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง
กัดไม่น้อย
หุ่นหุ่นหุ่นพันใหญ่ พันใหญ่อาจารย์อาจารย์นี่นั่น อาจารย์ก็มานํมื้อนี้ อาจารย์คือเขาเนี่ยเห็นว่ามาเฮาว่าเฮามาหว่านปลานี่ <laughs> เอออาจารย์นี่บ่ธรรมดาเด้ออาจารย์นี่เด้อ แล้วอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยพี่น้องเด้อ น้ำบ่ลึกดอกเพียงเพียงเอวพี่น้องไอ้นี่ นี่ก็ปลาครั้งแรกเลยครับจากเบิ่งมีปลาบ่
มีน้ำมันต้องมีปลา
ว่า ลมก็แห้งพอแล้วอยู่ แต่ก็บ่หนาวปานใดครับพี่น้องพอหว่านปลาได้
เออบ่นับปานใดเออ
เออนี่ มาหาหาคนพี่น้อง หกคน นี่ ผ่านยองชวนมาแต่เช้า นี่นี่ ผ่านยองจะเอาตัวใหญ่บ่มื้อนี้
กันลืมเลย
ฮะ
กันลืมเลยปลาลืมเลยหรือ กันเรียบปลาลืม
ปุ่นพันใหญ่เสือเขียวบ่เฮ็ดหยังพี่น้อง <laughs> บ่เอาหยังนำบ่เฮ็ดหยังนำนั่น
กินกับเฮ็ดแต่งาน
ไปพี่น้อง กักแก๊สกักแก๊สอันนี้อิงกุยพัวด้วยจัง อู้นั่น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  เอ้ยนอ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  สิครับเจ้าดิ ตู้มีกูแล้วตู้หนึ่ง
เออพี่ไอ้จีตู้เลยไอ้ไอ้ชื่อ ไอ้จำบองซา
ใส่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 
นี่เห็นบ่
เออขึ้นมาขึ้นมา พันใหญ่พันใหญ่
เฮ้ยจุงละไว้พันใหญ่กับบังบืนกันไหน
<laughs> นี่ครับพันใหญ่ได้แล้ว ได้ผลงานแล้วพี่น้อง
งามงามเลยพี่น้อง
ใส่ใส่ใส่จับหางมันจับหางโชว์ เฮ้ยเฮ้ยงามงาม
ซ้ำค่อยเจ้าของอย่างนี้นะ ว้าโถ่
ตก
จอเราหาม
จับนั่นจับนั่นตายป่า
ก็เราหาม โอ้พอมันเจ๊ทำไมแล้วหลวงพ่อเอ้ยสอบตุปุยเลย
ก็ให้โอกาสเท่านึงล่ะ
โอ้โหเลยลงข้ามเลย
เออสอบมันเนี่ยเขาเอ๊ะมันใครเนาะ
ไปแล้วแค่พูด ยังเพลงงงตะกี้ละ
นี่นี่นี่โชว์ก่อนโชว์ก่อน นี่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  เออใส่งามงามพี่น้องใส่งาม
กันตาโตตัว
มีงามพี่น้องมีงาม เออเดี๋ยวปลานั่น
กันพันวัวขลัง
กันด้วยแฟน กันได้หรอวะ
มักวายด้วยแหละเลยบ่
มักเลยฮะกัน
หมดไว้นั่งหล่ะ ปลาหรือเต่าวะ มันมีเต่าเหมือนกันนะเว้ย
แต่นาโต้เราด้วยเลยเบียร์ไปโต้เลย
ปลาหรือเต่าวะ
อืมใส่พลังมา โอ้เบอร์ปาสกัน
ทุกไปกี่เที่ยวแล้ววะ
ตอบเด้ออาจารย์อาจารย์อาจารย์เด้อบอลลดุงเลยดิมาเร็วไอ้ พี่ไอ้ตะสำลันดู
ประมาณนั้นกันลงไป
ลองบัวลงเอพิกู อาจารย์หน่วย หน่วยก็อาเจดีหรือไป เนี่ยแสงจีไปไกล
โตโคตรวานมาสวยปลา รุ่นเดียวกัน
โอ้อาจารย์ลองเยี่ยมพี่เจ้าวะทำได้อุ้ม
นี่ฟองต้องบัง
โอ้พุทพุท
อืมนอนแล้วว่ะ
โอ้ โอ้กากำลังดู กากำลังดู โอ้ตัวพุท
มันโดนดังบ่
ไอพี่พื้น แอกาบ ป่านวลจันทร์ด้วย การเอาวาคาสกัน
ไหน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 มาไหน กัน
พื้นล่ะ
ตัวพุทธเอพิทัน
เนี่ย
นี่ตัวพุทธดูเนาะไอแตกครั้งรถ การโอนว่าแตกครั้งวะ
กระเจาะเลย
โอ้ เดี๋ยวไม่ จานในบ่แตกครั้งนี่
การตะอุ่นอย่างนี้
แต่ไปการเจาะเราแต่ยังครั้งก็พิทัน
มองตัวสำคัญ
ปลาดุก
เออ
อืม
เนี่ยเรามือสะพานไปพอ เอา เอา
มือจัดตีหามเลย
เจ้าเจ้าทำไม จอฮะทำเป็นจอขึ้นมาเลย เจ้าเราเราตาเกิดปลอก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 เกิดมามามาเลยนะ
เออ กูตาแทงเราเชื่อเลย ต้องเลยแล้ว
มาขโมยมาเกี่ย
มือจัดตีหาม พอไปอากาศเพื่อเอฟไลน์ ลองไปมองเลย ลองดู กัดกัดว่าสักมือปืน แกตัวสองพื้นตัวให้บองพื้น ตัวไป
เออ
แกหัวไปให้พี่ไปแกแกไปคุย
เป็นเถอะแต่ผมจะนุ่งแห้งมือบัวกัน
แกครับ ตามพื้นสองเพชร โอ้ยด้วยเลยนะบวยตัวเอามามันคือให้กูจูนบวยปวดไอ้บิ๊กวัวแต่ไกลมัน
แต่ทางไม้ก็เลยเนี่ย
เลยเนี่ยกูมันงบเลย
โอ้ตะเกาะสม
ปะโป๊ะเอ้ไรบ้าไอ้ปื้อด้วยเปิดก็
โอ้เจียเลย
เอ้ย ได้ลิกว่าตัวในการทางบอกกูได้ลิกว่าบางเอ้ยจากกัน
น่านะ กากากูมันไอ้บอลว่ะ
กูไม่ได้เออไม่ได้จะลิมหนี ต้องบอกเออเห็นกี่นะไอ้กัดเพิ่ม เออการกูลิมบันทีกี่นะ
จำมันโพดเฮ้ย พอตัดยุ่ง มุดดังnó tên là gì?
กี่นะไอ้กำดังกูละก็เหลือ
พังดังnó hả?
ฟังเออ
แต่ดังดังแหละ
จะไปไป ไปลิมเลย
นี่ก็มา ตอนนี้ปืนดิ้ง
ได้แล้วได้แล้ว ได้ละ ปลาก่อนพี่น้องย่างปลาก่อน
เผาเผาเผา เผาบักหอยเด้อ
ย่างปลาก่อนพี่น้อง
อย่าไปเลยมาเผามีแต่ไฟตัว
เผาปลาเลยล่ะไม่ได้ย่างเผาเลย
เอาเลย กินแบบนัวๆเลยบ่
สาวแหงอูนึขึ้นมาพิงไฟแน่มันจะหนาวตายก่อนผู้เฒ่านั่น
แต่ฮอโอ้ตุ
ไม่มีกิน
เผาเผาปลาก่อนพี่น้องเผาปลาก่อน
เด็กคง
กาน้อยเยอะกากระตอ
กะคลอย
โอ้เหาะเถินละเต็มจาเถิน หลวงพ่อเพียนตอนเจอลีลาด้านเลย เนาะ เยี่ยดิ
ผมพันทำนานหนาวหีเหงา
บอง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  บองบอง
บูตัวพี่เจียพี่ตำเจียเก่งหุ่งบ่
โอเค อ่าขึ้นขึ้น
เนี่ยสมันไม่เพชรก็มีอ่ะอู้ได้บ่
เออฮะจังจังกัดกันเด้อ กำลังเลือกเงี้ยงกูใครฮะ
ตั้งเงียงดอยไหมน่ะ
อืม
ตาม
ก็
เนี่ยพูด ถ้ามึงบุรุษครบเลย
โยเวท เฮ้ยเจ้าก้าวเหรอ กาบู
จะดูบางสนุกดูทางตู้
ก็คือพื้นที่ ไปอะไรทวดเป็นไร นี่ทำนี่ นู่นทางปอเปียกเด้อ เนี่ยอยู่ทางปอเปียก เดี๋ยวตาจะกินขุดโคกก่อน ผมไม่แรง นั่นนั่นนั่นตรงนั่นนั่น
ตอนงานการพนันเนี่ยสองเต็มที่ดิ
มีปลาทับผม
การพนันเงียบ
เฮ้ยอัปลาสองตัวไม่ได้เลยนะผม
เออ ยอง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 โชว์เลยยองโชว์เลย
เนี่ยโอ้กระดูกกันเนี่ยเนี่ย เลยครับ
ตีเอจนบืนเนาะยองเนาะ เอาจะได้โชว์โชว์เลยจับโชว์เลย พันใหญ่จับโชว์เลย เฮ้ยตกน้ำจะไหมจับโชว์เลยจับโชว์เลย เอ้ยนอคือนอ ทางพูนทางนี้เฮ็ดจังไดทางนี้
โอ้
ก็จะได้ล่ะโอ้โหอยู่
เราก็กำลังกู
เออ
กำลังยืดเรื่อยเลยเรื่อยเลยกับเลย
โอ้ โห มึนวะ
ตาโตเลยล่ะ
กันได้มึนวะ กันได้ต่อเว้ย
เออก็ได้ต่อ
เออเวลาเด็กต้องให้
ได้พี่โจมันต้องบงนึง
นี่ครับ พากันเลิกแล้วพี่น้องพูดพันใหญ่ได้ปลาพันใหญ่เอาปลามาเบิ้งเลยพันใหญ่นี่นี่พันยองน้ำ
เปิดตับเรื่องในป้อมยาบ่
พันยองมาเก็บของ ดูเบิ้งผลงานพี่น้อง ผมผมได้เยอะพี่น้องเอ้ย นี่ปลาคอ กูปลาคอ สามสี่โตพี่น้อง ใส่งาม ได้ใส่งามเลยได้สองต้มอยู่ พี่น้องปลาดุกใส่ไงตัวหนึ่ง นี่ครับ มึงมึงพันใหญ่มึงพันใหญ่ เปิดเปิดนี่ครับพันใหญ่
ได้แค่พอต้มพอแกงก็เอาครับ
เออผู้เดียวกินอย่างมากมาย
คนไม่มีลูกมีเมียก็สั่งสิละ
ไล่ปลาแล้วไปอื่นเขามาเอาปลาใหญ่ไปหมดบ่
อืม นี่ครับพอได้ปนอยู่ครับนี่
เฮ้ยคือแต่ว่า คือปลาดุกงามแต่ว่า
อืมใหญ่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 
ปลาดุกมีแต่มันงาม
เอาไปลาบเนาะ
เออเออ
ว้าวข้าวเหนียวเดี๋ยวปั่นใส่เดี๋ยวนี้
นี่พันนี่เปิดของพันยองเนี่ย พันยองตัวใหญ่ เออพันยองนี่เปิดตัวใหญ่นี่
พอปน
เปิดลงนี่เออ
ได้ลังกินเขาเอง ลังกินข้าวนี่เป็นของผม ก่อนกินข้าวเป็นของคนอื่น
เออ เอ้ยนี่นี่
ลังกินข้าวด้วยนี่
ปลามีแต่อ้วนๆเลยว่ะ
ต้มเดียว
อืมปลามีอ้วนๆเลย
นี่ได้
ถ้าหมูแก
นี่เลยพี่น้อง
คลองใหญ่นี่
มีแต่ตัวงาม
พื้นเดียวต่อก็คลองใหญ่
ไปพี่น้องไปสได้เวลากลับบ้านกลับช่องแล้วพี่น้อง
แอร์ตามมาให้เลย แต่กลาก ก็อันได้แอร์หนึ่งเลย
ที่มันจะเข้าแม่คือพื้นเดียว
ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจครับ
เราอยู่ในกรรมเลย
ไปครับ ผม ทีมงานวัยรุ่นทำกินก็ลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับนี่
สวัสดีครับพี่น้อง
นี่ไปแล้วครับ ไปไป
หลับแต่สลับ
ตัวจบเบีย